เอาละครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมดีเมวันนี้เรามารีวิว map Speed King นะครับ map นี้กำลังมาแรงเลยนะ มาแรงเพราะทางกว้าง แล้วก็ map ดีด้วยนะ แต่ถึงบางคันที่อัปเดตมาใหม่ มันไม่ค่อยดีก็เหอะ มาครับ มาดูรถกันก่อนนะฮะว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห map นี้รถเยอะนะเนี่ย รถเก๋งรถกระบะมีหมดครับ เดี๋ยวเรามาลองขับ ทรงไหนดี ทรงอินโดไม่ค่อยมีเลยนะ map นี้ เขามองหน้าผมทำไมอะ มาดูรถกันนะ นี่เราลองขับอินโดยี่ห้าอินโดดิ มาดูครับยี่ห้าอินโด เสียงรถมันจะดังหน่อยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลดก่อน ลดเสียงก่อน เสียงรถมันดังมากเลยอะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะ เพราะผมลดเสียงเกือบสุดแล้ว มันยังได้ยินเสียงรถอยู่เลย ไปครับ เออ ขับพอได้ครับคันนี้ ไม่เร็วไม่ช้ามาก หลักฟิสิกส์ความเป็นจริงนะ มาผมปรับเสียงประมาณนี้ ให้มันได้ยินเสียงผมบ้าง โอเค มาเปลี่ยนคันกันบ้างครับ อ๋อ เฮ้ย มี เค อาร์ ด้วย ใช่ป่าวะ อ๋อ ไม่ใช่หัวจรวด หัวจรวด ใช่ป่าวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันวะ เสียงรถบางคันก็เบาเบา บางคันก็ดังดัง เราขับคันไหนดีอะ ลองลีดไหม ลองลีดไหม ไม่เสียงบางคันนะ งั้นผมปรับสักประมาณ ประมาณนี้แล้วกัน นี่ให้มันได้ยินพอ เออ บางคันมันก็ นี่นะ นี่นี่นี่ลืมบอก แบบนี้มีระบบกันแหลกเลยนะ ลดความแหลกเนี่ย โคตรโหด เสียงรถบางคันก็ดังดัง บางคันก็เบาเบาเว้ย อันนี้ นี่หมายความว่าไง เออ ออกตัวแรงอะ โอ้โห มึงมาจอดทำไมข้างตรงกลางถนนเนี่ย หมายความว่าไงวะ มา ไป โอ้โห นี่ลดความแหลกอ่ะ แบบนี้ มี มีบอกครับ ออฟ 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 แม่งให้หมดอ่ะ อ๋อ นี่เหมือนเป็นตั้งค่าพวกแสงเงา เออ เนี่ยแบบนี้อ่ะ ไม่แหลกแล้ว ดีขึ้นหน่อย ผมมันจะได้เห็นลูกตานะ คันนี้แรงไหม แรงมาก แต่ได้ยกไม่ขึ้น สามร้อยครับ อันนี้คือตัวออกตัวเร็วจัดเลยนะ คันนี้ สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ย เกือบ เกือบ เอ้ย เดี๋ยวเราขับวนจนสุดแล้วเราค่อยไปรีวิวทีละจุดกันดีกว่าครับ เปลี่ยนจากรถมอไซค์ ผมไม่ค่อยชอบมอไซค์ แบบนี้ก็มีกระบะ สำหรับใครไม่ชอบมอไซค์แบบนี้ก็มีกระบะให้นะ มีทั้งกู้ภัย เยส กู้ภัยดีทัวร์ อ๋อ มันเครื่องมอไซค์ไงวะเนี่ย เออ อ๋อ น่าจะเป็นเพราะว่าที่โดนลบเสียงไปแล้วก็เอาเสียงอื่นมาแทนได้เลยครับ แบบแก้ขัดไปก่อน ช่างหูแม่งมัน อือหือ กู้ภัยก็แรงใช้ได้นะเนี่ย สามร้อยละ สี่ร้อยละ หกร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบ ครับ โอ้โห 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 มา เรามารีวิวจุดเช็คอิน แล้วก็จุดอื่นกันนะครับ ในกันมันจะมีอะไรบ้าง ไปดู จุดเช็คอิน โอ้ย นี่ครับ ถึงจุดเช็คอินแล้ว โอ้ย รถ มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า งั้นเรารีตัวไปเลยดีกว่า รีตัวแล้วก็ไปรีวิวทีละจุดดีกว่า นี่คือขนาดลดความแหลกแล้วมันยังแหลกเหมือนเดิมนะครับเนี่ย แบบนี้มีสิบล้อ มีรถไฟฟ้าด้วย มีหลายคันเลยอ่ะ มีรถสไลด์ด้วยครับ รีโวมี แต่ไม่มี ดีแม็ก เอ้ย ดีแม็ก คันหนึ่ง เอ็ม เอฟ เอส เอ็ม เอ็กซ์ เอส ก็มี ตู้ทึบก็มี เราขับตู้ทึบดีกว่า ตู้ทึบขอไม่ใช่เสียงเมื่อกี้นะ โอเค เสียงดีขึ้นหน่อย หรือเปล่า เราไปรีวิวทีละจุดกันดีกว่าครับ ขับตู้ทึบมา ตรงนี้คืออะไร เราต้องไปสืบ ต้องสืบ ต้องสืบ ต้องสืบครับ ต้องสืบ ต้องเข้าไปสืบ รีโวปกติมันรอบหกพันเองนะ โอ้ย โอ้ย รถใครแรงวะ นี่นะอุดด้วยผมเห็น อือหือ แบบนี้จุดจุดเยอะมากเลย ผมอาจจะรีวิวไม่ครบนะ บางบางอันก็ตก ไม่ก็หาย ไม่ก็ผมหาไม่เจอนะ อ๋อ มันเป็นเหมือนอู่ครับ เป็นอู่ อ๋อ เป็นอู่ครับ โอ้โห แล้วไม่ทำทางดีอ่ะ ทำรั้วกั้นทำไม ทำที่กั้นให้ทำไม ไม่ทำทางแบบให้เข้ามาง่ายๆ ทำที่กั้นมา เยสเบรกเขียวด้วย แบมโบ้หน้าหลัง เอ้ยเดี๋ยว รีโวปกติมันมีรุ่น เอ บี เอส ด้วยวะ ไม่เคยเห็น ตรงนี้มีอะไรครับ ตรงนี้เป็นอู่เหมือนกันครับ แล้วตรงนู้นก็ทะลุออกไปเลย อ๋อ เป็นแบบทางแบบ ให้มาเข้าอู่ อ๋อ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์บำบัดน้ำเสียชุมชน ตรงนู้นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว เอ้ย ร้านข้าวมันไก่ มีที่จอดรถ อ๋อ แบบนี้นี่มีติดติดเต็มเลย สปีด สปีดคิง นี่เป็นหมู่บ้านครับ หมู่บ้านอะไร หมู่บ้านแค่นี้ โอเค ค่อยๆขับนะ โอ้โห แล้วมีแต่คนขับตู้ทึบ แล้วก็มีร้านหมูปิ้งข้างๆ ตรงนั้นเป็นปั๊มนะครับ พี พี เอ็กซ์ จอดอยู่ รถใครไม่รู้ ตรงนี้ เอ้า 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 what the fuck ตรงนี้เป็น นี่มีธนาคารด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็น อ๋อ เหมือนแบบให้เช่า แล้วทำไมมันเปิดออกมางั้นวะ ทางนู้นเป็นบ้านคนนะ ตรงนี้ก็บ้านเช่านะ น่าจะบ้านเช่า เราจะไม่ขับเข้าไปดูนะ เราจะแค่ดูข้างนอก นี่อะไรครับเนี่ย จำหน่ายใบกระท่อม อ๋อ อืม ตรงนี้เงินติดล้อ ตรงนู้นอะไร เดี๋ยวเข้าไปดู ศูนย์ ฮอนด้า นี่มีนครราชสีมาขอนแก่น ฮะ อ๋อ อันนี้เป็น เอ่อ อะไรสักอย่างไม่รู้ว่ะ นี่ก็เร่งแต่เครื่อง เสียงมันดังมากแบบนี้ต้องลดเสียงบ้างนะเนี่ย อันนี้เป็นปั๊มปตทครับ เซเว่นบ้านเนี่ยใหม่ไม่เนี่ยใหญ่ขนาดนั้นวะ เป็นบ้านคนครับ บ้านคนและอะไรอีก ขับจนสุดแล้วค่อยวนไปทางนู้นนะ แล้วก็รีวิวทีละจุดเลย อันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่อะไรวะ อ่านไม่ทัน ตรงนี้เป็นร้านล้างรถ ตรงนี้เป็นศูนย์ Honda โอเคครับเฮ้ยสะอึก <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ศูนย์ Honda หน้าจอมันอาจจะไม่เต็มนะ เพราะผมขี้เกียจปรับละ นี่เป็นศูนย์ Isuzu What the fuck ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ <laughs> อันนี้เป็นร้านน่าจะรู้กันนะ เรารู้กันดี อะไรเซเว่นอันใหญ่เบ้อเร่ออีกแล้ว เซเว่นบ้านไหนมันใหญ่ขนาดนั้น ไอ้ตรงนี้ก็ ร้านอาหารนะครับ บ้านคน มันอาจจะไอ้นี่เลยนะ ผมอาจจะควบคุมไม่ค่อยดีนะ พอดีเมาส์มันไม่ค่อยดีด้วย ผมพูดไปหลายรอบแล้วไอ้เรื่องเมาส์เนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นสนามแดกหรือเปล่า ต้องเข้าไปดู สนามช้างครับ สนามช้าง บุรีรัมย์ ใช่ สนามช้างบุรีรัมย์ ต้องช้างเลยไม่ใช่ช้างนะ ติดอีสานติดอีสานเฮ้ยไฟเลี้ยวติดด้วยผมรู้อือหือ ไม่ได้ดูทางอะไรเงี้ยครับ ไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับแบบสมจริงเลยใส่เกียร์หกอ่ะอืม นี่ทำเสียงรถไม่มีเสียงทำเสียงแทนแล้วกัน เสียงมันเบามากอ่ะนี่มีติ้งไอวอลแล้วไอดีมีร้านไอติมครับ เอ็ม แปด อาร์ เอ้ยเพิ่งเห็นติด เอ็ม แปด อาร์ ไม่ติดข้างๆอ๋อติดข้างๆด้วย ตรงนี้เป็นบ้านคนอีกแล้ว ตรงนู้นอะไรครับเนี่ย เอ่อ ฮอนด้า ศูนย์ ฮอนด้า อันนี้เอ้ย ต้องสืบครับต้องสืบ อ๋อ น่าจะเข้าทางเข้าหมู่บ้าน กด N มีไฟลุงไหม ไม่มี <laughs> ไฟไฟลุงมันไม่ติดสองดวงเลยคืออะไรวะ อ๋อ เป็นสนามแดกครับ เอ้ย เราลองเข้าไปแดกสักลองสักครั้งหนึ่งแล้วกัน เข้าไปวิ่งดู ใช่ไหมสนามแดกใช่ครับ มามาสนามแดกมอไซค์กูจะแดกรถใหญ่เนี่ย สนามอะไรวะลืมอ่ะ มันน่าจะเอามาจากชีวิตจริงนะ อืมไปครับจังหวะนี้ อืมสับสองครับ อืมสับสามครับ สับสี่ครับ สับห้าครับ สับหกครับ อืมอืม โอ้ พี่ชายไม่ทำระยะเบรกไว้ให้เลย มาต่อครับ ไปรีวิวกันต่อ โอ้ย What the fuck มารีวิวกันต่อครับ อือหือ ยังไม่สุดเลย มารีวิวกันต่อครับ ตรงนี้ก็จุดกู้ภัย มีเครื่องเสียงด้วย อู่ในซอย ถ้าเป็น เออ ถ้าเป็นแบบ มีบอกว่ามันคืออะไรข้างหน้า ผมจะเข้าไป อ๋อ เป็นอู่เล็กๆครับ อืม อู่เล็กๆ อู่เล็กๆ ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้ร้านน้ำท็อป แล้วนี่เนี่ย อู่นี่ อู่ของแท้ อู่รถเลย ใช่ เป็นอู่รถใหญ่เลย แล้วจะทำมอไซค์ด้วยมั้ง โอ้ย ขับรถได้แย่มากผม ถือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า โอ้ย อีสุสุ เนี่ยน่าจะสุดแล้วน่าจะสุดแล้ว เดี๋ยวเราไปตรงนี้ เขื่อนกำลังสร้าง โอเคไม่งั้นไม่ไป จุดจอดรถหมู่รอบหมู่นี่จบแล้ว สุดแล้ว เอ้ยเราไปดูเขื่อนแล้วก็จบคลิปกันเลยดีกว่า เราเปิดไฟเลี้ยวได้นะครับ แล้วผมขับรถไม่ค่อยดีเลยว่ะช่วงนี้ ตอนนี้กำลังสร้างแน่เลย เขื่อนยังสร้างไม่เสร็จมีน้ำซะแล้ว อ๋อ นี่กำลังสร้าง โอเคครับ คลิปนี้น่าจะจบประมาณนี้ นี่ตั้งกล้องกัน คลิปนี้จะจบประมาณนี้นะครับ ถ้าเราใครชอบหรือยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กด ซับสไครบ์ ก็น่าจะดี คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ